จริง ๆ แล้วไม่ได้หายไปไหนแล้วครับ ก็อย่างที่ว่าครับ ตอนนี้มันมีการเร่งเพื่อจะทำ หนัง Latitude ที่6เนี่ยครับให้มันเสร็จสิ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งตอนนี้ทีมของผมเนี่ยเข้ามาคือเป็นการนัดกันตั้งแต่แรกแล้วว่าทีมผมเนี่ยจะทำสกอร์หนังก็คือทำ sound ทั้งหมดบนหนังเนี่ยครับมีการถ่ายหนังเพิ่มเติมมีการfinish wrap up ทุกอย่างเนี่ยครับซึ่งรวมถึง
อืม
ผมกำลังทำพวกรายการอะไรที่กำลังตั้งขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
มีทริปกับ Harley Davidson ที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์เป็นทางการเงี้ยที่จะต้องเดินทางบ่อยเงี้ยคือมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับแต่ว่าคิวมันเป็นงานเป็นอะไรที่แบบว่าอยู่เบื้องหลังของ ในการที่จะ เร่ง wrap up และที่ถูกโยกเนี่ยครับมันก็มีพวกคิวที่เร่งขึ้นมาแล้วมันเป็นอะไรที่มัน sensitive มาก
อ่า
มันยังอยู่ในสัญญาว่าผมยังพูดอะไรไม่ได้ครับมันเป็นโครงการของกรมนอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับศาสนาด้วยมัน
อ่า
sensitive มากเลยทุกคนบอกว่าให้อย่าเพิ่งปล่อยข่าวอะไรอย่าเพิ่งพูดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อ่า
มันจะอาจจะเกิดการเข้าใจผิดได้ในบางมุมหลายๆอย่างที่เราถ่ายไปเนี่ยครับ มีการตัดออกจากหนังไปเพราะว่ามันไม่เหมาะสมหรือว่ามันเป็นอะไรที่มันผิดกฎโดยที่เราไม่รู้ตอนแรกเนี่ยครับ
อืม
แล้วมันก็จะมีอะไรที่มันถ่ายใหม่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปถ่ายฉากระเบิดไปที่พี่ต๊อบโดนระเบิดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อย่างเงี้ยเราก็เป็นคิวงอกมาเป็นพิเศษเงี้ยครับแล้วมันมีอย่างนี้เยอะเพราะว่าเราต้องการให้หนังเรื่องนี้เนี่ยออกมาและสื่อความหมายได้ชัดเจนอย่างเงี้ยครับว่าคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็อยู่ด้วยกันได้จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมอาจจะต้องขอแบบว่าใช้โอกาสนี้ครับได้ขอโทษนะครับพี่ปั๊บเป็นทางการนะครับขอโทษช่อง3นะครับแล้วก็ขอโทษทุกคนนะครับที่มีผลกระทบกับการที่จะต้องแบบว่าทำอย่างอื่นไปโดยที่ผมยังบอกไม่ได้ครับมันยังไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความลับอยู่ครับ
อ่า อืม อืม
ซึ่งผมก็ไม่อยากจะเปิดเผยความลับที่มันเป็นของโครงการทหารนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ซีเรียสครับคือจริงๆแล้วคือมันเหมือนกับว่าผมรู้ว่าพอหนังเรื่องนี้เนี่ยเปิดตัวเนี่ยครับมันรวมๆแล้วเป็นเพื่อสิ่งที่ดีครับอาจจะต้องใช้คำว่าผมเบี้ยวงานเพื่อชาติได้ครับ
อืม อ่าอย่างคำที่ออกมาบอก